จากอุดรมาถึงวังสะพุงแล้ว จะไปที่วัดป่าศิลาวดี จะไปหาพี่สาวที่บวชชีที่นั่นนะคะ ไปแบบไม่บอกเลยนะเนี่ย ไม่ได้โทรบอกเลยว่าจะไป เพราะถ้าเราบอกว่าจะไปมันไม่ได้ไปนะเลยว่า ไม่ต้องบอกเลยไปถึงเจอเลย ว่าจะซื้อเห็ดข้างทางที่เขาขายเห็ด ไม่ได้เลย หมดละไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้วังสะพุงแล้วใช่ไหมติ
วังสะพุงครับ
วังสะพุงแล้ว หมู่เฮาทำงานที่แบงก์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ไง ที่ทำงานไม่มีเก้าอี้อาศัยนั่งหลีอยู่ข้างบันได เดินทางเอ้าเรียนนะ ไม่เป็นแบบเนี้ย
ถูกถูกถูกแล้วค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดใช่ไหม
เออไลฟ์สดได้แล้วค่ะเนี่ย
อ๋อได้เลยใช่ไหมนี่เลย แล้วก็กินข้าวผัด อืม นั่งดีๆเลยไม่เห็นค่ะ
อืม
ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่ได้นั่น กินได้เลย ข้าวผัดหมูใส่ไข่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าจะไปกินที่นู่นกัน นี่ แต่ไปกินแกงเห็ด เอาปลาส้มไปฝากแม่ชีด้วย พรุ่งนี้ถวายพระทหาร ตอนเช้า เมื่อเช้าตื่นสายเพราะเมื่อคืนนอนดึก มัวแต่ดูละครสิริพร มักแท้ๆละครเรา
เรื่องอะไรครับแม่
<laughs>
แม่สวัสดีกับ เอฟ ซี ด้วยค่ะแม่
อ๋อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือว่าแฟนเพลงทุกคนนะคะ คิดฮอดหลายๆเด้อคิดฮอดทุกคนเลยค่ะ คิดฮอดบ่เซาจักเทื่อ นี่คือมนุษย์เนาะค่ะ คิดฮอดกัน มีความดีกับความงามต่อกันเขาก็เอิ้นว่ามนุษย์อ้อกินลงไป กินข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมู มักแท้ๆเมื่อคืนนี่พี่สาวว่า กินซุปเห็ดไข่บ่ก็เลยว่าบ่ข้อยก็บ่อึดบ่อยากเพิ่นเอามาให้
ยายพูนบอกว่ากินน้ำแน่แม่ตอนนี้กำลังติดโควิด
โอ๊ยไปติดทำไมโควิดน่ะรักขนาดนั้นเลยเหรอเขาไม่รักโควิดหรอก ไม่ติดโควิด ไม่รักโควิดนะ
นัชชาบอกว่าสวัสดีค่ะ
รักตัวเราเอง สวัสดีค่ะบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งโดนแล้วเนาะเพิ่นว่าอ๋อเอาวันนี้สิได้เห็นซุมื้อแล้วถ้าบ่ขี้คร้านแหมถ้าบ่เมื่อยตั้งแต่ก็ตากแดดแหน่เฮ็ดสวนแหน่ใกล้แล้ว วันที่มีวันนี้เออมื้อนี้
ยายพูนถามว่าเมื่อไหร่แม่จะมีเพลงใหม่
อาเพลงใหม่อะถ้าร้องปุ๊บก็เป็นเพลงใหม่ทันทีเลยนะ <chuckles> อีกหน่อยอีกหน่อยอะ มันคิวหลายก็มีนักร้องหลาย เพราะว่าสิริพรจั่งใดก็ได้ยามใดก็ได้อะบ่บ่ฟิกซ์คือแต่กี้นะบริษัทเอิ้นได้ก็ยามนั้นค่ะเพราะช่วงนั้นเพิ่นก็เอิ้นแต่ก็ไปบ่ได้มันโควิดเพิ่นว่า ติดโควิดแต่สิริพรบ่ติดโควิดย้านโควิด มีให้ไกลๆแล้วบ่ทันติดจักเทื่อ มีติดแต่เรื่อยๆติดจังนี้มา นี่เขามาแล้วค่ะ ออกจากวังสะพุงเตอะเติ้นขึ้นเขา ไปสองมื้อสามมื้อนี่ล่ะ มึงว่าสิได้หยังมากินเนี่ยไปหาหน่อไม้หน่อมี ทางบ้าน เขาเจ้า นอนวัดเด้บ่ได้นอนบ้านเด้นอนวัด บ่ได้นอนโรงแรมเด้อยู่นำเอื้อย
ไอหยองบอกว่าสวัสดีค่ะแม่นางไม่รู้
สวัสดีค่ะ นอนเป็นหมู่แม่ชีกัน อยู่ในวัด ปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัด กินข้าววัด <laughs> แต่ก็จะไปซื้อแนวอยู่แนวกินไปถวาย ภัตตาหารพระเดชพระคุณเจ้าค่ะ ไปไสต้องได้เฮ็ดบุญนะ บ่ได้เฮ็ดบุญนี่ อืม มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างเนาะ เฮ็ดบุญนี่ดีแท้ๆ ดูดิ นี่ จับเองนั่นเองไปค่ะ นู่น วังสะพุงกันมา รถแล่นไปเรื่อยๆค่ะ วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่เฉยไม่ช้า ไม่ช้าจนเกินไป ไม่ไวจนเกินเหตุ เพราะว่าคนขับรถก็ใจเย็น บางเทื่อก็ใจร้อนค่ะ ถูกร้ายเรื่อย นะคะ ต้อง ต้องฟังกัน เวลาเราไปหั้นไปนี่ ต้องช่วยกันดู ไปเรื่อยๆ โอ๊ยน้อ เคย เคย เคยอัดเพลงนี้ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่โควิดเนาะ เสียดายเพลงอยู่เดะ ทำนองดีดี ทำนองดีค่ะ เสียงแคนคือม่วนแท้น้อ คิดฮอดแฟนเก่าแท้น้อ คนแม่นที่เบิดสิทธิ์ฮัก อยากฟังบ่ นอนมันก็ตื่น <laughs>
เขาบอกแม่ร้องเพลงวิมานดินสู่ฟังแน่
วิมานดิน มันร้องว่าไงวิมานดิน ลืมหมดแล้ว เพลงแรกต่อเพลงอะไรอ่ะแม่นางลืมหมดแล้ว มีแต่ ฝังอยู่ในสมองนี่คือเพลงใหม่ที่อัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแต่มื้อไปถ่าย เอ็ม วี เท่านั้น นะคะ รอมื้อถ่าย เอ็ม วี รับรองว่า เป็นเพลงที่เข้ากับชีวิต มากมายหลายคนค่ะ คนที่มีความหลัง คนที่มีความรัก เพลงมันหนีจากความรักบ่ได้ดอก หนีจากผัวผัวเมียเมียก็บ่ได้อีก อา สนุกสนานกับหนทางรถแห่ แม้แต่รถแห่ ก็ยังมีความรักอีก มาปะปนอีกนะคะ นี่เลี้ยวไปแล้ว สวัสดีทุกคนเด้อ วิมานดินร้องว่าไงจำไม่ได้
วิมาน
เป็นวิมาน อะไรอะ จำไม่ได้ แต่ก่อนอาจจะเคยลอง พักพิงพิง พักพิงพิง ว่าไงนะ บอกหน่อยสิใครร้องได้
เป็นวิมานอยู่บนดินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่คอยได้พักพิง
อา <chuckles>
แต่นอนหลับไหล
ให้นอนหลับไหล
กว่ากว่าขอฟังเพลงใหม่นะคะ
อือฮึ ขอฟังเพลงใหม่อะ ใกล้สิออกใกล้สิคลอดแล้วเดะ เพลงชื่อว่า กรรมเก่า อืมกรรมเก่า ร้องแต่เพลงเจ้าของก็หลาย ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ได้ไหม ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เนี่ยเพลงนี้เหรอ อ้อเพลงที่ข้อยเคยมักเคยร้อง แต่ตอนนี้แทบบ่ได้ร้องบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฟัง เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวกับเฮ็ดบุญ ไปนามาบ้านเข้าสวน
สุวรรณีบอกว่าเพราะมากค่ะแม่
อืม นะ ญ้องกันเดะเนี่ย เพลงนอนคนนอนก็ตื่นแล้วเพลง เพลงใหม่ชื่อเพลง กรรมเก่าเด้อค่ะกรรมเก่า เราเคยมีกรรมเก่าทุกคนค่ะ กรรมเก่ากรรมใหม่
ยายพูนบอกเย่ได้ฟังแล้ว
แม่
เศร้าแหละเศร้าแล้วโควิดบัดนี้
เซาแล้วบ่ยายพูนเซาซะเด้อเจ้ากินน้ำร้อนเด้อกินน้ำบักนาวหลายๆน้ำบักนาวน้ำขิงเด้อยายพูนเด้อ แถวนี้เพิ่นเป็นว่าเพิ่นบอก รางจืดอ่า น้ำรางจืดต้นรางจืดน่ะต้มกิน น้ำบักนาวน้ำขิงก็เซาแล้ว พยายามไปกินน้ำเย็นก็พอ กินน้ำอุ่นๆเอาไว้นะ แล้วสิร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
เอฟ ซี อยากฟังเพลงไหนบอกมาเลยนะคะ
ฮะฮะ <laughs> เอาที่เพลงร้องได้นี่
เอาเพลงเอาเพลงแม่เก่าๆก็ได้
เอาเพลงใหม่ๆเอาเพลงใหม่ งั้นเราลองเพลง ใหม่ให้ฟัง กรรมเก่า มา เราเอากรรมดีเด้อค่ะ กรรมเก่าก็บ่เอากรรมใหม่ก็บ่เอา เอากรรมดีค่ะ กรรมที่มีบุญ กรรมที่โชคดี เปิดเบิ่งรูปเก่าเก่า ข้อความเก่า เห็นเทื่อใดก็เหงา ก็คิดพ้อ โดนปานใดแล้วน้อ ที่เฝ้ารอ รอบ่มีจุดหมาย ฮักกันมาตั้งว่า จักปี วาดความฝันดีๆนำกันไว้ อยู่อยู่ก็มาหายไป คิดนำอ้ายเมื่อมีเขาเข้ามา โอ้น้ออ้ายเอ๋ยชายเอ๋ยเราเคยมีวาสนา ฮู้อิหยัง บังตา จนคนท่าสู้ความเหงาบ่ได้ นี่แหละหนอกรรมเก่า ที่สองเรา คงเคยเฮ็ดไว้ บุญบ่หนุนนำให้ ฮักส่ำใดก็ยังพ่ายกรรมเก่า ขาดสิบ่แม่นผู้ อยู่เคียง เห็นภูเขาน้ำตาสิย้อย น้ำตาสิย้อยเด้อ
ยายพูนบอกว่าจะไปหาแม่ที่วัด
วันไหนอะยายพูนเป็นโควิดเสร็จก่อนเด้อค่อยมาเด้อ
พาพี่น้องนั่งรถตู้ไปหลายๆคนจากขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่นนี่เอง
คนลุงอ้วน
เศร้าสักวันเด้อยายพูนเด้อ
อ๋อนี่ไง คนที่มาเมื่อวานหรือเปล่าที่เขาบอกแจกยาสมุนไพร
อ๋อที่มาใส่บาตรด้วยใช่ไหม
อืม
อ๋อ ไม่ไหนดู ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่นะ
คนละคน
เขาบอกว่ามาจากขอนแก่น
โควิดจะมาใดวะ รักษาตัวให้ดีๆดูแลตัวเองดีๆนะครับเป็นห่วง ทุกๆคนค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์ต้องเจ็บต้องเป็นต้องป่วย เขาก็ทำบุญไว้ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บสิบ่ได้มากำมากายค่ะ ไงเบิ่งถนนหนทาง มีรถแล่นอยู่เด้นี่ โอ้ เขาเจ้าเผาถ่านติ เอาละวะ แก๊สแพงกับเผาถ่านละบัดนี้
ใช้ถ่านแทนแล้ว
นี่ ใส่ถ่านละบัดนี้เนาะ
อ๋อยายพูนบอกไปตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> บอแม่น
โอ้ย มาแต่ปีที่แล้วบ่ยายพูน ป้าดเบิ่งเห็ดได้ละติอย่ากายเห็ดเด้อ
หาไหม
เนี่ยกายอีกแล้วนี่ เห็ดแต่หน่อไม้ สิไปแกง ว่ามาก็อยากอยู่เด้เนาะ แกงหน่อไม้ค่ะ หอมผักกะแยง
นี่แฟนพันธุ์แท้แน่ๆเลยแม่แม่ไลฟ์สดปุ๊บขึ้นมาหาเลยเนี่ยเนี่ยยายพูน
ฮะ อะไรยายพูนล่ะ ยายพูนเจ้ามาตั้งแต่ปีกายข้อยว่าเจ้ามาหมู่บ้านเมื่อก่อน เห็นหน้าแล้วก็จื่อแล้วเด้ เห็นหน้าก็จื่อได้ อืมเห็นภูเขาสดชื่นแจ่มใส สิไปวัด ศิลาวดี
เขาบอกได้ไปรำใส่แคนถวายเสียง ให้แม่อยู่เด้
บ่ โอ้สาธุอนุโมทนาบุญนำ อันนี้สิไปกลางเขาเด้อนี่ในภูเขา ไปบ่มีผู้ใดเห็นบ่อยู่ในภูเขา หลวงพ่อพระเพิ่นก็หลาย สิไปเฮ็ดกับข้าวถวาย พระพระเดชพระคุณเจ้า ให้เพิ่นได้ฉัน ฝีมือสิริพรสิตำบักหุ่งเอาน้ำปลาร้าแม่นางสิริพรไปนำเด้อนี่ ลืมเอาได้มาซื้ออยู่ร้านเขาเจ้า <laughs> น้องฝนลืมก็เลยมาซื้ออยู่ร้านเขาเจ้าดู เอามาส่งเขาเจ้าเจ้าของได้มาซื้อเพิ่นนั่นแหละค่ะ ที่เพิ่นเอากำไร <laughs> สมน้ำหน้าสิไปตำบักหุ่งแซ่บๆใครอยากส้มตำยกมือขึ้น แซ่บแซ่บด้วยน้ำปลาร้าต้มยำทำแกงได้หมด ยำหมูยอสิเดี๋ยวหมูยอมาบ่ล่ะถ้าบ่มาสิถือค่ายแล้วฝน
ยอ
เอามาใช่ไหมครับ อ่า
นี้เรากำลังจะไปหาเห็ดใช่ไหมแม่
เดี๋ยวมานั่ง แม่น่ะหาเห็ด ไปต้มไปแกงกินอ่ะกินข้าวในป่ามันคือแซ่บแต่ดีวัดป่า
เยพูนนี่ปากหวานจริงๆอ่ะฟังเพลงใครก็บอกกินใจคือเพลงแม่
อันแน่ขอสิบบาท <laughs> ขอสิบบาทเลยยายพูนเจ้า เตรียมเงินไว้หนูเลยสิบบาทเลย ไม่น่าก็จะสิร้องเพลงหยังล่ะ
เขาบอกว่าเบิ่งรายการเพชรสามร้อยม่วนกินใจหลาย
เหรอ อันน่ะ
ต้องฮักให้สุดใจ
อืมต้องฮักให้สุดใจ ซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆเราเจอปัญหาเล็กน้อยย้านแต่อายสิปล่อยมือแต่น้องก็คือผู้หญิงจนจนคนธรรมดาอ้อสอนลูกศิษย์บ่เปียกเจ้าของเนี่ยมาร้องเพลงเขาเป็นผู้สอนนักมาร้อง เพิ่นได้ร้องก็ร้อง ต้องฮักให้สุดใจ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ เอฟ ซี
อืม
แม่จะได้ไม่เหงา
<laughs> อันนี้เหงาใช่ไหมเนี่ย
เหงา
ลุกขึ้นมาร้องเพลงนี่เหงาใช่ไหมเหงา หรือว่าคิดฮอดจึงโทรมาหยอด ด้วยอะไรไม่รู้จำไม่ได้เลย <laughs> อายอายแต่ว่าจำเพลงเจ้าของก็บ่ได้โอ้มือเก่า เบอร์เก่าบ่เหงา หรือว่าคิดฮอดจำบ่ได้ค่ะจำไม่ได้เลย เห็นบ่คะเมืองภูเขาอะงาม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 เขาฟูจิ เหมือนเขาฟูจิที่ญี่ปุ่นเลย
เขาฟูจิเมืองไทยใช่ไหม
เหมือนภูเขาไฟฟูจิอันนี้เมืองไทย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นางเอาให้เบิ่งโอ้ว่ามันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮอดใกล้ๆสายเบิ่งนะภูเขาเขาฟูจิแม่นบ่ติแม่นบ่
เหมือนเลย
ผู้บ่าวขับรถให้ ผู้บ่าวก็เว้าม่วนม่วน แต่ก็ถูกร้ายเรื่อยผู้บ่าว <laughs> บ่าวตี๋ หน้าตี๋ หน้าญี่ปุ่น เกาหลีอะ มักเบิ่งหนังเกาหลี หนังไทยก็มักเบิ่งมักหมด
เขาถามว่า แม่ไม่รับงานเลยเหรอช่วงนี้
โอ้ มีหลวงพ่อยืนสององค์ รับอยู่ค่ะ แต่ว่า รับเป็น
โควิดเนาะ
รับเป็น